รูปหล่อลอยองค์ที่ทันหลวงปู่หมุนเสกที่มีมาตรฐานมีอะไรบ้างไปชมกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับก็มีรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนฐิตสีโลมาให้ชมกัน เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับที่ทันหลวงปู่หมุนเสก ก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับ ซึ่ง ผมเห็นพระอุปโลกหรือว่าพระที่ไม่ใช่อ่ะ ที่เป็นรูปหล่อของหลวงปู่หมุนนะครับออกมาวางขายค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์ข้อความเข้ามาถามว่าแล้วที่ทันหลวงปู่หมุนมีแบบไหนบ้าง นะครับมีแบบไหนบ้างนั้น ไปชมกันครับผม ครับแบบแรกนะครับ เป็นรูปหล่อสมปรารถนาปีสี่สาม เนื้อนวโลหะเทดินไทยโบราณนะครับ จัดสร้างโดยวัดซับลำไย ประมาณ หนึ่งพัน องค์ แบบต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์จานยันกอหญ้า เนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ พิธีหล่อพระแก้วองค์ใหญ่ที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จัดสร้างประมาณ หนึ่งพัน องค์นะครับ อันดับต่อมา รูปหล่อรวยทันใจพิมพ์ใหญ่ นะครับซึ่งมีการจัดสร้างเนื้อทองคำประมาณสิบเก้าองค์ เนื้อเงินสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อนวะมีดิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อนวะไม่มีดิน สองร้อยองค์ เนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อทองทิพย์พิมพ์เล็กอบดินไทย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ซึ่งจะตอกหมายเลขหนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อทองทิพย์ไม่มีดิน สร้าง หนึ่งพัน องค์ ตอกหมายเลข หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ อันดับต่อมานะครับ รูปหล่อเบ้าทุบ จัดสร้างในพิธีเสาห้าบูชาครูโดยคณะเจ็ดวัดสุทัศน์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งจะมีพิมพ์หน้าเล็กและพิมพ์หน้าใหญ่ รวมๆกันแล้วจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรูปหล่อของหลวงปู่หมุนที่ทันท่านเสก นะครับที่มีมาตรฐานเล่นหากันในปัจจุบัน สำหรับใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับผมปุ๊ร้อยเอ็ดยินดีรับเช่านะครับให้ราคาตามตกลงกัน นะครับผมโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี แอท พี ยู แปด หก ตัว สำหรับใครที่ อยากจะชมรุ่นไหนนะครับหรือว่าอยากให้แนะนำวิธีการดูเก๊แท้รุ่นไหนหรือคอนเทนต์แบบไหน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กดไลค์กดคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับท่านเห็นคลิปใหม่ๆของผมหรือว่าคลิปย้อนหลังที่ทาง YouTube นำมาเสนอให้นะครับมีปฏิสัมพันธ์กับทาง ช่องปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับแล้วท่านจะได้รับข้อมูลดีๆครับผมวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ